นี้มาดูเด็กๆได้ลูกโป่งเล่น อย่างสนุกสนาน เออโน่โดนเดี๋ยวโดนน้องเดี๋ยวโดนน้อง อย่าอย่าผลักกันนะ อ่าอ่าอ่าตัวน้อยเอา บอลตัวเล็ก เร็ว
มาเอาบอล
เออ
จับมือค่ะ
อย่าเล่นอย่าเล่นมันจะโดนกันเล่นบอลนั่นแหละได้คนละอันแล้ว เออ เออ มาเล่นในร่มมาเล่นในร่มเร็ว ร้อน โอ้เป็นอะไรฟามฟาม ฟามฟามเป็นอะไร สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก่อน เร็ว อย่ากระชาก โอ้โอ้โอ้
แต่เปลี่ยนตับ
อย่าเดี๋ยวลีน่ากัดขาดนะไหน